ผัดกันใช่ไหม
มาแล้วค่ะ
โอเคเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะเจอกับแอดมินตะวันอีกแล้วเนาะในช่วงบ่าย อาจจะเกือบเย็นๆละแล้วก็วันนี้แอดมินตะวันก็จะมาเปิดกระสอบที่ลูกค้าหลายๆคน request มาจากเมื่อวานและเมื่อวานก่อนนะครับ
ค่ะ
มีถึงหกกระสอบเลยก็จะมีเป็นงานญี่ปุ่นงานจีนคล้ากันไปนะลูกค้านะ ส่วนวันนี้แอดมินตะวันตะวันแอดมินตะวันกระสอบแรกจะเปิดด้วยรหัส เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสาม ครับผมเป็นงานรวมฟลีซเนาะ
ลูกค้าเข้ามาสี่คนแล้วค่ะ
เอารบกวน รบกวนตัดกระสอบหน่อยครับลูกค้าเข้ามากี่คนแล้วครับ
สี่คนแล้วค่ะ
สี่คนค่ะ
เรามาตัดกระสอบรอก็ได้เนาะ
คือถ้าเขาพูดอยู่แบบเดียวแบรนด์ไม่ต้องพูดแบรนด์อะให้เขาพูดก่อนเราค่อยพูด
หู ลูกค้า
พี่ครับ
เก้าท่านแล้วค่ะ
อุ๊ยตะวัน แอดมินตะวันต้องตัดเองแล้วล่ะ
สวัสดีค่ะลูกค้าสิบเอ็ดท่านแล้วค่ะ
สวัสดีค
อู้
กระสอบแน่นมากครับ
่ะ
แน่นมาก
ลูกค้า ฟังฟังจากเสียงแอดมินตัดเนาะ หน้าก็สั่นคอก็สั่นเสียงก็สั่นเนาะ
โหแน่น
<laughs>
โบ๊ะบามาก
ลูกค้าสิบสามท่านค่ะ
รหัสเอฟเจ หนึ่งหนึ่งสาม กระสอบนี้น้ำหนักเก้าสิบกิโลครับลูกค้าอ๋อหนึ่งร้อยกิโลขออภัย โอเค้
โอ ฟูมาก
อ้าวฟูมาก
ลูกค้าสิบแปดท่านแล้วค่ะ
สักครู่นะครับลูกค้า
ฟูมาก
สวัสดีค่ะลูกค้าท่านไหนเข้ามาแล้วรบกวนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
ฟูมากกันนะน้ำหนักหนึ่งร้อยกิโลสำหรับ เอฟเจ หนึ่งหนึ่งสาม นี่ครับลูกค้า เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสาม ครับเป็นงานญี่ปุ่นนะในราคา สามพันห้าร้อย บาทนะราคาเต็มตอนนี้มีโปรโมชั่นส่วนลดด้วยนะฮะก็คือเป็นราคา สองพันเก้าร้อย บาทครับแล้วก็สำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากรับลูกรีวิวก็มีส่วนลดด้วยครับสามร้อย บาทเป็น สองพันหกร้อย บาทเท่านั้นครับลูกค้า โอเคมาเรามาเริ่มนะตัวแรกกันเลย
แอดมินหลังบ้านปักหมุดหรือยังคะ
ฝากแอดมินหลังบ้านปักหมุดด้วยนะครับผม
แอดมินหลังบ้านปักหมุดลูกค้าสี่สิบห้าท่านแล้วค่ะ
มามาเรามาเริ่มตัวแรกกันเลยเนาะ
แอดมินหลังบ้านปักหมุดมาแล้วค่ะ
ใช่ครับ อ่านี่ลูกค้าตัวแรก ดูเนื้อผ้าครับลูกค้า งานฟลีซนะงานฟลีซแอดมินก็ยังย้ำเหมือนเดิมว่ามันเป็นงานที่กันแดดกันลมได้ดีเนาะลูกค้า
โอ้ สีสวย ค่ะ
เนื้อผ้าฟลีซนี่เป็นใยสังเคราะห์ที่ทำขึ้นมาแทนพวกพวกหนังสัตว์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ไว้ทดแทนแบบ
โอ้ลูกค้าเจ็ดสิบท่านค่ะ
เรื่องกันแดดกันลมกันหนาวไงลูกค้าตอบโจทย์ได้ดีเลยสำหรับเสื้อฟลีซ
แค่ไหม
ไม่
นี่ครับ
อุ้ยเอาดอด้วยนะ
ยิ่ง เอาดอเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ฝากซูมนะครับพี่อ่ะ
เปิดหัวกระสอบมาก็เจอแบรนด์เลยนะคะ
ใช่ สำหรับพ่อค้าแม่ค้าหน้าใหม่อยากเจาะตลาดฮะอยากเพิ่งเริ่มขายเริ่มอะไรเงี้ยฮะ ช่วงหน้าหนาวช่วงปลายปีนี้วันนี้ก็เป็นวันที่สองธันวาคมแล้วเนาะ
ค่ะ
ตอบโจทย์เลยฮะ
อุ้ยมิกกี้เมาส์ สีทับมิกกี้เมาส์ด้วย
<coughs> ฟิล่าครับ
ฟิลล่าค่ะ
ฝากดูแบรนด์นะครับผม
ได้ค่ะ นี่มิกกี้เมาส์
มิกกี้เมาส์ด้วย
ย้ำอีกทีฮะกระสอบ เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสาม ครับผมในราคา สามพันห้าร้อย บาทนะคะราคาเต็ม
อุ้ยมีลูกค้ารับแล้วค่ะ
ลูกค้ารับรีวิวแล้วเหรอครับ
ค่ะรับรีวิวตั้งแต่ต้นเลย
คุณเลิฟคุณเลิฟช้อปปิ้งเลิฟค่ะ
พี่เลิฟเจ้าเดิมเจ้าเดิมพี่เลิฟ
อุ้ยพี่คนเดิมเลยขอบคุณครับ
ลูกค้า
เจ้าเดิมเลยเนาะ พี่เลิฟ
พี่เลิฟค่ะ แคปแล้วกดดันดึงมาให้หน่อยนะคะ
ดันหนึ่งเลยครับพี่เลิฟครับ เดี๋ยวแอดมินเปิดให้ดูอีกเนาะ
ใช่ Uniqlo ค่ะ
งานกันไปคร่าวๆก่อน
ดูงานคร่าวๆก่อนนะคะ ลูกค้า ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ สามารถทักแชทหาหลังบ้านได้นะคะกระสอบนี้โปรโมชั่นส่งพันเก้าร้อยบาท
ใช่ครับ
อุ้ยพี่เลิฟด้านหนึ่งหมดแล้วค่ะ
หรือว่าสั่งซื้อทางหรือว่าพิมพ์รับกระสอบใหม่ทางหน้าไลน์ก็ได้นะคะจะให้สิทธิ์ลูกค้าใน
ย้ำอีกทีฮะรหัสเอฟเจหนึ่งหนึ่งสาม ครับผมราคาเต็มสามพันห้าร้อยบาทตอนนี้มีโปรโมชั่นลดเหลือ
ชอ
สองพัน เก้าร้อย บาทเท่านั้นครับ
ใช่ค่ะ ลูกค้าท่านอื่นนะคะ หากสนใจสามารถพิมพ์รับลูกใหม่หน้าไลฟ์ได้เลยนะคะ
ใช
ให้สิทธิ์ลูกค้าหน้าไลฟ์ก่อนนะคะ
่
Uniqlo ค่ะ
ลูกค้าท่านไหนไม่ทันลูกรีวิวไม่เป็นไรนะฮะเรายังเหลือสต็อกอีกเพียบเลยครับผมสำหรับรหัส เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสามเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่ฮะลูกค้า
Uniqlo อีกแล้วค่ะ
เนื้อผ้าก็จะประมาณนี้นะ
ค่ะ
กันลมกันหนาวได้ดีลูกค้า
รับลูกใหม่ค่ะพี่เปิ้ลรับลูกใหม่นะคะ
รับลูกใหม่
ลูกค้าที่รับลูกใหม่แคปไลฟ์ไว้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวจบไลฟ์แล้วลูกค้าส่งแชทหาหลังบ้านได้เลยค่ะ
สำหรับตอนนี้ลูกค้าท่านไหนที่สนใจงานอื่นๆนะฮะ
ลูกค้าพี่เปิ้ลคะรับลูกใหม่สามารถแคปหน้าไลน์แล้วก็ส่งแชทให้หลังบ้านได้เลยนะคะ
ใช่ครับ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจรหัสสินค้าเป็นตัวอื่นนะฮะตอนนี้มีโปรโมชั่นลดล้างสต็อกประจำโกดังครับลูกค้าต้อนรับสิ้นปีครับผม
ใช่ค่ะ จำนวนตัวเท่าไหร่คะ
จำนวนตัวกระสอบ เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสาม จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ตัวบวกลบครับลูกค้าโดยประมาณเนาะ
สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบตัวนะคะ ลูกค้า
พ่อค้าแม่ค้าหน้าใหม่นี่เอฟไปทำกำไรได้ดีเลยนะ สำหรับเนื้อผ้าแบบนี้เนี่ยแอดมินแนะนำนะถ้าเกิดไลฟ์สดหรือว่าขายตามตลาดเนี่ยราคาร้อยถึงเอาร้อยเก้าเก้าไป
ค่ะ
ร้อยทั้งร้านก็ยังมีกำไรนะครับลูกค้า
ลูกค้า Converse หรือเปล่าคะ
Converse ค่ะ
Converse ค่ะ
Converse จ้า
ลูกค้าค่ะ งานรวมปีนะคะ ส่วนใหญ่แบรนด์จะออกยืนพื้นที่ Uniqlo นะคะ แล้วก็มีแบรนด์อื่นให้ลุ้นด้วยนะคะ
ใช่ครับ แล้วก็สีสันก็ประมาณนี้เลยนะลูกค้า
ค่ะ
อาจจะมีตัวลายๆบ้างหรือสีเป็นสีพื้นๆบ้างก็ขึ้นอยู่กับความต้องการกับ
Uniqlo ค่ะ
ลูกค้าหลายๆท่านด้วยฮะ
ค่ะ
โอ้ย นี่ลูกค้าดูเนื้อผ้าด้านใน ใส่สบายนะครับลูกค้า
แนะนำ
กันลมกันหนาวได้ดีนะยิ่งช่วงนี้ปลายปีนะอากาศเริ่มหนาวแล้วเนาะ
แนะนำไหนลองแนะนำวิธีการซักผ้าฟรีให้ลูกค้าหน่อยได้ไหม
นะคะ
ลูกค้าท่านไหนอยากเปิดร้านขายเสื้อกันหนาวเสื้อฟลีซอย่างเงี้ยลูกค้า กระสอบนี้ตอบโจทย์แน่นอนสำหรับช่วงปลายปีนี้เนาะเพราะว่าคนก็เริ่มวิ่งหาเสื้อกันหนาวกันแล้ว
ค่ะแอดมินตะวันค่ะรบกวนแนะนำวิธีการทำความสะอาดเสื้อผ้าฟลีซหน่อยค่ะ
วิธีการทำความสะอาดฮะไม่ยากครับผม เสื้อฟลีซนะฮะเป็นเสื้อที่จับตัวง่ายฮะแล้วก็ซักครั้งเดียวรีดครั้งเดียวฮะ
ว้าว
แอดมินแนะนำนะฮะหลังจากซักเสร็จปุ๊บช่วงที่ตากแดดแนะนำให้เป็นแดดจัดๆแล้วเราพยายามจัดทรงเสื้อผ้าบ่อยๆเนาะ บางตัวนี่อาจจะไม่ต้องรีดก็ได้นะถ้าเกิดจัดเสื้อผ้าจัดทรงเสื้อผ้าบ่อยๆช่วงที่ตากนะครับลูกค้า
ใช่ ค่ะ
พูม่าค่ะ
พูม่าค่ะ
พูม่าจ้า ส่วนตัวไหนที่เป็นผ้าฟลีซแบบมีน้ำหนักมากๆก็สามารถทำความสะอาดเฉพาะจุดได้ครับ
ลูกค้าสอบถามจำนวนตัวค่ะรบกวนย้ำอีกครั้งได้ไหมคะ
จำนวนตัวละสำหรับรหัส เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสาม อยู่ที่ สองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ ตัวโดยประมาณครับลูกค้า
ค่ะสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบตัวนะคะลูกค้า
ใช่ครับตำหนิเสียซักซ่อมจะมีอยู่ที่ประมาณ หนึ่งถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นลูกค้าจะ
ใช่ค่ะ
จากที่เท่าดูๆมาแล้วก็ยังไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ
ค่ะ โอ้ย Uniqlo สีสวยด้วยนะคะ
เนี่ยลูกค้าดูเนื้อผ้าสิ สีโทน earth earth แบบนี้เยอะมากเลยนะครับลูกค้าสำหรับแบรนด์นี้
หัวผ่าหน้า
ลูกค้าท่านไหนนี่อยากเปิดตลาดอยากเจาะตลาดอยากเริ่มขายใหม่ๆนี่แอดมินแนะนำเลยนะขายตัวละร้อยทั้งร้านก็ยังมีกำไรนะครับลูกค้า
ค่ะ ค่ะ
ซักเรียบร้อยทำความสะอาดเรียบร้อยนี่ตกตัวละร้อยเก้าเก้านี่ก็ยังขายได้นะลูกค้านะ
Uniqlo ค่ะ
ขนนุ่มมากเลยเนาะ
เนี่ยลูกค้าดูขนสิ
ใช่ค่ะ อุ้ยบิกกี้เมาส์
ดูฟรีซสิเอา สวยไหม
ขนนุ่มด้วยของ Uniqlo หรือเปล่าคะ
โคตรเปล่าเนี่ย
ทำความสะอาดไม่ยากฮะ สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ซื้อไป
ของ Uniqlo ค่ะ
ที่ซื้อไปแล้วอยากทำความสะอาดฮะแนะนำเลยใช้เป็นสไลด์แล้วก็อาจจะมีน้ำยาที่ขจัดคราบเฉพาะผ้าฟลีซด้วยครับผม
ค่ะ
เนี่ยลูกค้าเนี่ยผ้าประมาณนี้
ไม่หนาไม่บางเกินไป
กันลมกันแดดเอาจริงไม่ใช่แค่หน้าหนาวนะครับใส่หน้าไหนก็ได้นะใส่หน้าร้อนก็กันแดดไปกันลมอย่างเงี้ย
อุ้ยมี ค่ะ
เนาะ
ป้ายห้อย
ห้อยมาเลย ผ้ายังใหม่
Converse ครับ
Converse ค่ะ
อ่า เป็นงี้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ประมาณนี้ประมาณนี้อ่า
อุ้ยแบ่งทิปหน้าด้วย
Converse ครับ
สวยมาก
เดี๋ยวมินขออนุญาตโกยนิดหน่อยนะฮะเพราะว่าจำนวนตัวนี่เยอะมากๆเลยครับ
อุ้ย Uniqlo ค่ะ
จำนวนตัวเยอะมาก
อุ้ยดูสีนี้แอดมินชอบสีนี้มากเลยอะ สวยไหม
สวยค่ะ
สวยไหม ผ้าฟลีซนี่ก็ถูกทำขึ้นมาเพื่อ match กับหลายๆสไตล์เลยนะลูกค้านะใส่กับ แจ็คเก็ตด้านใน
ค่ะเก็บเข้ามาหน่อยค่ะ
ใส่กับ hood เป็นแขนกุดด้านในก็สวยนะลูกค้านะ
ค่ะ
ว่าจะเป็นหญิงหรือเป็นชายนี่ใส่ได้ใส่ดีครับลูกค้าแล้วก็ไซส์นี่กำลังดีเลยเห็นไหม
ค่ะ
ไซส์กำลังสวยเลยเนาะ สำหรับงาน เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสาม ย้ำอีกทีฮะ เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสาม ราคาเต็มตอนนี้ สามพันห้าร้อย บาทนะส่วนตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นด้วยก็คือ สองพันเก้าร้อย บาทนะครับผม
ค่ะ
ลูกค้าท่านไหนสนใจลูกใหม่หลังบ้านเลยครับทักแชทได้เลย
ใช่ค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจรับลูกใหม่นะคะ สามารถแคปไลฟ์นี้แล้วก็ส่งหาหลังบ้านได้เลยนะคะลูกค้า
ใช่ เนี่ยลูกค้าดูขนสิ สวยไหมตัวนี้สวยไหม
ใครอยากตุนสินค้า
ใส่ทับกับ hood แบบเนี่ยแบบแอดมินก็ได้นะ
แค่ทักแชทหลังบ้าน
Converse อีกแล้วจ้า
คอนเวิร์ตค่ะ
สำหรับ เอฟ เจ นี่ก็จะเป็นงานญี่ปุ่นนะฮะ เรื่องก็คือแน่นอนอยู่แล้วงานญี่ปุ่นจะมีแบรนด์ออกเยอะมากครับลูกค้า
ค่ะ
ใช่แบรนด์ยืนพื้นก็อาจจะเป็น Uniqlo
ใช่ค่ะ
จี ยู ประมาณนี้ครับลูกค้า
อุ้ยลายทหาร
เนื้อผ้าก็ประมาณนี้
สวยค่ะ อุ้ยอุ้ยอันนี้ตัวนี้
ขายร้อยทั้งร้านก็ยังมีกำไรนะลูกค้านะ ไวซิตี้เนี่ยแบรนด์ออกเยอะมากเลยเห็นไหมลูก้ค้า
แนวแจ็คเก็ตวาซิตี ไซส์ดีด้วยนะคะ
Uniqlo จ้า
Uniqlo ค่ะ
เห็นไหม เดี๋ยวลูกค้าดูเนื้อผ้าด้านใน กันลมกันหนาวได้ดีเลย
ใช่ค่ะ
ลูกค้าท่านไหนจะไปเที่ยวต่างจังหวัดไปเที่ยวต่างประเทศนี่เอฟไปใส่ได้เลยเนี่ยคนเดียวเลยเนี่ย นะกลับด้านแล้วเอา นี่ครับประมาณนี้
คุณพี่ จันทิมาใช่ไหมคะ ลูกรีวิวขายแล้วนะคะสนใจเป็นลูกใหม่ไหมคะพี่
ลูกรีวิวขายแล้วครับพี่จันทิมา พี่จันทิมารับลูกใหม่ได้นะครับผม
ใช่ค่ะ ลูกใหม่โปรโมชั่น สองพันเก้าร้อย บาทนะคะพิมพ์รับรี
ใช่ ไอเป็นขอย้ำอีกทีตอนนี้รหัส เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสาม ในราคาเต็ม สามพันห้าร้อย บาทครับส่วนนี้มีราคาโปรโมชั่นก็คือ สองพันเก้าร้อย บาทเนาะ
ค่ะ
ลูกค้าท่านไหนสนใจก็หลังบ้านได้เลยจ้าทักแชทได้เลยเนาะ
ค่ะ พี่จันทิมาสามารถแคปไลฟ์นี้แล้วก็ส่งให้หลังบ้านได้เลยนะคะพิมพ์รับ่ลูกใหม่ในไลฟ์ก็ได้ค่ะ
ใช แขนสั้นแขนยาวก็อาจจะมีปนกันไปนะครับลูกค้าอุ๊ยมีสีเตะตา มีสีเตะตา
ค่ะ
ไงนี่ สวยไหม
ว้าว
ดูสีสัน
สวยมาก
วินเทจไหมลูกค้า
ค่ะ
match กับยีนกับเสื้อฮู้ดด้านในก็ได้นะครับผมหรืออาจจะเป็นสเปซสเวตเตอร์ก็ได้บางๆด้านใน เป็นแฟชั่น
อุ้ยตัวนี้สวย
นี่ดูตัวนี้ ลายเกล็ดหิมะนะสวยไหมลูกค้า
นิ่มๆนิ่ม
พี่จันทิมารับลูกใหม่ค่ะ
อ่าพี่จะมาลูกใหม่ครับ
แคปหน้าไลฟ์นี้แล้วก็ส่งแชทให้หลังบ้านได้เลยนะคะพี่จันทิมาขอบคุณนะค่ะ
ใช
ลูกค้าคอมเมนต์มาค่ะเปิดแจ็คเก็ตกันหนาวหน่อย
แจ็คเก็ตกันหนาว
วันนี้มีแจ็คเก็ตฟรีเปิดนะคะลูกค้าสามารถรอติดตามได้นะคะ
ใช่ครับวันนี้มีแจ็คเก็ตฟรีครับผม ส่วนแจ็คเก็ตกันหนาวเดี๋ยวแอดมินจะมาหามาให้เปิดวันหลังเนาะ
ใช่ค่ะ
วันหลังวันหลัง ต่อคิวนิดหน่อยส่วนงานที่เปิดรีวิววันนี้ก็อาจจะเป็นงานที่แบบลูกค้า request มาจากวันสองวันที่แล้วใช่ไหม
ค่ะ
ผ้าฟลีซเอ่ยแจ็คเก็ตเอ่ยเนี่ยลูกค้าดูลายสิ
ว้าว
สวยมาก
แล้วดูเนื้อผ้านุ่มมากเลยนะครับลูกค้า เห็นไหม แล้วก็วันนี้ก็เจอเจอกับสามแอดมินอีกแล้วเนาะเป็นแอดมินตะวันแอดมินมิวแล้วก็แอดมินแบมนะจ๊ะ
ค่ะ
เนี่ยลูกค้าเป็นแบบซิปก็มี
สวมหัว
ใช่ใส่ทับกับกั๊กด้านในก็เท่ๆนะลูกค้านะ
อุ้ยอันนี้ก็ Uniqlo ค่ะ
Uniqlo แบรนด์เยอะมากไอ้ตะวัน
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
นี่ดูตัวนี้ ใส่เป็นฮูดด้านในนี่กลายเป็นเด็กสเก็ตเลยนะ
ใช่
ใช่ค่ะ ลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจใช้งานเยอะสินค้ามี rate ราคาส่งนะคะสิบเอ้ยสิบกระสอบขึ้นไปนะคะสามารถทักแชทถามราคากับหลังบ้านได้นะคะ
ใช่ครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับลูกค้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจรหัสสินค้าอื่นๆนะฮะตอนนี้ทางโกดังเรามีโปรโมชั่นลดล้างสต็อกครับประจำปีครับผมประจำปีปีแล้วนะจ๊ะล่าสุด
โปรโมชั่น ใช่ค่ะ สินค้าลดราคาเกือบทั้งโกดังเลยนะคะสามารถเช็ครายการที่ลูกค้าสนใจได้ทางหน้าเพจนะคะ
ใช่
บอกให้ลูกค้ารีบตุนหน่อยเพราะว่าสิน่ค้าบางรายการใกล้หมดแล้ว
ใช
ใช่ลูกค้าต้องรีบตุนแล้วนะเพราะสินค้าบางรายการนี่ใกล้จะหมดแล้วนะลูกค้านะ
ลูกค้าสนใจตัวไหน
ใช่
รีบตุนได้เลยนะคะ แล้วก็ทางโกดังจะใกล้มีวันหยุดนะคะ วันที่ห้าแล้วก็วันที่สิบเอ็ดค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็ใกล้หยุดปีใหม่แล้วนะคะ ตุนสินค้าไว้ขายช่วงปีใหม่ได้นะคะ ลูกค้า
ใช่แอดมินรับประกันเลยว่าปีใหม่นี่ขายดีแน่นอนสำหรับเสื้อแขนยาว
ใช่ค่ะ
เสื้อแขนยาวเสื้อฟลีซอย่างเงี้ยลูกค้า
ถ้ายังไม่ตุนรีบตุนนะแม่
เพราะต่างจังหวัดนี่เริ่มหนาวแล้วนะ
ใช่ ใช
เชียงใหม่ลำปางสารคาม
่
ใช่เริ่มหนาวแล้ว
ใช่
เริ่มอากาศเย็นๆกันแล้ว
แล้วก็ช่วงปีใหม่ก็จะมีลูกค้าส่วนใหญ่ก็น่าจะไปเที่ยวทางภาคเหนือ
ใช่ไปเที่ยวเหนือ
ใช่ไปเที่ยวเหนือเนาะ
อากาศหนาวนะคะ
เขาใหญ่บ้าง
ช่วงหน้าหนาว
ใช่
ส่วนลูกค้าท่านไหนอยาก F ไปขายนะครับรหัสนี้ เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสาม ครับผมในราคาเต็ม สามพันห้าร้อย บาทแล้วก็ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นนะเป็น สองพันเก้าร้อย บาทครับผม
ค่ะ
ตะวันเก็บด้วยตัวสีชมพูค่ะ
<coughs>
ตัว Uniqlo
แล้วก็
อ่ะดูลายตัวนี้
อุ้ยน่ารัก
เนี่ยลูกค้า วิเห็นแมวตัวสีดำด้านหน้าไหม
งานกระสอบนี้ก็จะรวมทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงเลยใช่ไหมคะ
นี่ฮะ ใช่ครับผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้นะครับไซส์กำลังสวยเลยกำลังพอดี
ตะวัน ใช่เป็นงานขากัน ค่ะ
เล็กใหญ่ปนกันไปนะครับ
ใช่ ลูกค้าท่านไหนอยากให้เปิดงานกระสอบไหนสามารถ request ผ่านคอมเมนต์มาได้เลยนะคะเดี๋ยวแอดมินจะนำไปเตรียมไลฟ์ในวันต่อๆไปให้นะคะ
ใช่ครับ
ลูกค้ารอติดตามกันหน้าเพจด้วยนะคะ
ใช่ร้อยทั้งร้านก็ยังมีกำไรนะครับลูกค้าสำหรับกระสอบนี้เนาะ
ค่ะ
เราทิ้งท้ายกระสอบนี้หน่อยเดี๋ยวไปกระสอบอื่นนะ
เออใช้กระสอบ
โอเคเดี๋ยวแอดมินจะไปกระสอบอื่นแล้วเนาะว่าจำนวนตัวเยอะมากแล้วอ่ะ Uniqlo ปิดท้ายอีกตัวหนึ่งแล้วกันครับ
Uniqlo ค่ะ
ประมาณนี้ครับลูกค้า
ย้ำโปรตัวนี้หน่อยย้ำโปรตัวนี้หน่อย
โปรโมชั่นตอนนี้รหัส เอฟ เจ หนึ่งหนึ่งสาม ครับอย่าลืมนะราคาเต็ม สามพันห้าร้อย บาทแล้วก็ตอนนี้มีราคาโปรโมชั่นก็คือเป็น สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นครับลูกค้า
ใช่ค่ะลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ
ใช่
แบบน่ารักเลย
ทักแชทได้เลย
ใช่แคปอะไรดีได้เลยนะคะ
ไอตัวแล้วกันตัวนี้สวย
อ่าได้
ค่ะ
ประมาณนี้
Uniqlo หรือเปล่าคะ
เอ๊ะขอดูก่อน อ่า Uniqlo ครับลูกค้า
Uniqlo ค่ะ
ปิดท้ายด้วยตัวนี้นะแม่อ่ะ
ค่ะ
โอเคเราไปกระสอบถัดไปกันดีกว่าครับลูกค้า
กระสอบต่อไปไลฟ์งาน